ทำนายฝัน แม่นยำ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ฝันว่ากระเป๋าตังหาย หากคุณกำลังฝันในลักษณะนี้ อาจเกี่ยวข้องกับการงานกำลังเจออุปสรรค การเงินอาจติดขัดไม่คล่องตัว ทางเราได้รวบรวมคำทำนายที่เกี่ยวกับความฝันนี้ไว้ให้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยเรื่องการงาน เรื่องงานนั้น อาจเป็นความฝันที่ตักเตือนสถานการณ์ร้าย ที่กำลังจะเข้ามาในรูปแบบงาน จนทำให้ก่อเกิดเรื่องราวมากมาย จนเกิดปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้คนใกล้ชิดเดือดร้อนตามๆกัน ในความเสียหายในรอบนี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นอีกด้วย อีกทั้งต้องเผชิญกับเพื่อนร่วมงานที่คอยใส่ความ คอยกลั่นแกล้งทำให้คนรอบข้างของคุณ มองคุณไปในทางลบทั้งยังถูกเจ้านายตำหนิ เรื่องผลงานต่างๆที่นำเสนอไปอีกด้วย ส่วนเรื่องการเงินนั้น ช่วงนี้จะมีปัญหามากมายที่เข้ามาพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งหลัก เช่นการซ่อมแซมต่างๆ และค่าของจุกจิกอีกมากมาย ที่เกิดจากกิเลสในตัวคุณจนทำให้หมุนเงินไม่ทัน อาจทำให้เกิดหนี้สินจำนวนมาก เกินกว่าที่คุณนั้นจะรับมันไหว ส่วนรายได้ที่เข้ามานั้น ก็ยังไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต ทำให้ช่วงนี้คุณมีความเครียด หาคนที่จะเข้ามาช่วย support หรือแบ่งเบาภาระ ก็ไร้วี่แววเข้ามาช่วยเหลือ และยังต้องอยู่กับสถานการณ์เหล่านี้ ไปจนถึงปลายปี เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง สำหรับคนโสด ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องการใครสักคน แต่ไร้คนเข้าหาจึงทำให้คุณรู้สึกอ้างว้าง เห็นคนอื่นๆมีคนรัก พอหันกลับมามองตัวเองกลับเงียบเหงาสุดๆ คนโสดช่วงนี้ยังไม่มีแววมีคู่ คงต้องอยู่เดียวดายไปอีกสักพัก ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียใจเป็นอย่างมาก คนรักจะออกนอกลู่นอกทาง ให้ระวังเรื่องการพลัดพรากในช่วงนี้ จุดเริ่มต้นมาจากการนอกกายนอกใจ หรือมีคนอื่นเข้ามาแทรก จนทำให้ก่อเกิดปัญหากัน อาจถึงขั้นทำร้ายร่างกาย มีเกณฑ์ที่จะเลิกรากันได้อย่างง่ายดาย คุณควรใจเย็นลงบ้างและพูดคุยปรึกษากัน เพื่อสร้างความเข้าใจกันให้มากขึ้น มาถึงเลขเด็ดของคนที่ฝันว่ากระเป๋าตังหาย เลขเด่นของคุณได้แก่ หนึ่ง สี่ แปด ส่วนเลขเด่นสองตัวได้แก่ สี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสาม และเลขเด่นสามตัวได้แก่ สามแปดเจ็ด ห้าเก้าหก และ เจ็ดศูนย์สาม ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ